ฮ่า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  Hello, it's me, Joker.
เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางสาวพีรพิมล นวมวัฒน์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนบ้านไร่วิทยา จังหวัดอุทัยธานี สำหรับสภาพปัญหาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนการสอนดิฉันพบว่าในการเรียนภาษาอังกฤษ หลายครั้งนักเรียนรู้สึกว่า grammar นั้นยากและน่าเบื่อ โดยเฉพาะเมื่อเราสอนแบบบอกกฎก่อน นักเรียนมักจำไม่ได้ และไม่เข้าใจว่ากฎนั้นจะใช้เมื่อไหร่ในชีวิตจริง ดิฉันจึงเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า จะทำยังไงให้นักเรียนเข้าใจและจำได้ และคำตอบก็คือ เขาต้องค้นพบกฎนั้นด้วยตัวเอง ดิฉันอยากให้นักเรียนเรียนภาษาอังกฤษด้วยความสงสัย สนุก มีส่วนร่วม และได้ใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารอย่างจริงจัง ไม่ใช่แค่จำกฎ แต่เข้าใจเพราะเห็นมันเกิดขึ้นจริงในสถานการณ์รอบตัว นั่นจึงเป็นแรงบันดาลใจให้ดิฉันออกแบบการเรียนการสอนด้วยรูปแบบ ห้า อี Model และใช้แนวคิดแบบ Inductive Approach ให้นักเรียนได้ค้นพบโครงสร้างประโยค conditional sentence หรือ if clause ด้วยตัวเอง
Wow.
จากวิดีโอในการสอน ดิฉันจะเริ่มกิจกรรมด้วยคำถามง่ายๆ ที่เชื่อมโยงกับชีวิตประจำวัน เช่น What happened if you don't sleep enough? หรือ What happened if you wake up late? คำถามเหล่านี้ช่วยดึงความสนใจ และกระตุ้นให้นักเรียนสงสัยว่าทำไมเหตุการณ์บางอย่างถึงเกิดขึ้นเสมอในชีวิตจริง ซึ่งในขั้นตอนนี้นักเรียนสามารถตอบคำถามได้แบบ freestyle โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ conditional sentence ในการตอบคำถามค่ะ ขั้นตอนต่อมานักเรียนนะคะจะนำบทความที่เรียนเมื่อคาบที่แล้วขึ้นมา และช่วยกันค้นหาและขีดเส้นประโยคที่แสดงความเป็นเหตุเป็นผลกัน โดยที่ครูยังไม่เฉลยกฎใดๆ เพื่อให้นักเรียนได้สังเกตและคิดด้วยตัวเอง เมื่อนักเรียนแชร์ประโยคที่พบ ครูก็จะช่วยเขียนรวบรวมประโยคเหล่านั้นไว้ให้ค่ะ แล้วชวนให้นักเรียนช่วยกันดึงสิ่งที่เหมือนกันจากประโยคเหล่านี้ออกมา ซึ่งนักเรียนจะพบว่าประโยคเหล่านี้มีโครงสร้างประโยคเดียวกันก็คือ if ตามด้วย present simple และ present simple ค่ะ โดยครูนะคะจะมีหน้าที่เสริมและยืนยันสิ่งที่เด็กๆค้นพบเพื่อสร้างความเข้าใจที่มั่นคงและถูกต้องค่ะ กิจกรรมต่อมานะคะ คือการทดสอบความเข้าใจนะคะ ด้วยการเล่นเกมง่ายๆ สนุกๆนะคะ ผู้ที่ตอบถูกและเร็วที่สุดจะได้รับรางวัลจากครูค่ะ จากนั้นนะคะนักเรียนก็จะทำแบบทดสอบใน Google Form นะคะ เพื่อจะดูว่าสิ่งที่เรียนมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนักเรียนมีความเข้าใจ มากน้อยแค่ไหน ซึ่งนักเรียนนะคะก็จะทำแบบทดสอบผ่านอุปกรณ์ของตนเอง และสามารถทราบผลการสอบหลังจากนั้นได้ทันทีค่ะ และแล้วนะคะก็ดำเนินมาถึงกิจกรรม Let's Act ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ครูชื่นชอบมากที่สุดค่ะ เพราะจะได้เห็นความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนแต่ละกลุ่มในเชิงประจักษ์ที่สุด ซึ่งวันนี้นะคะนักเรียนมีทั้งหมด เจ็ด กลุ่ม ซึ่งแต่ละกลุ่มจะได้หัวข้อทดลองวิทยาศาสตร์ง่ายๆ ซึ่งหัวข้อเหล่านี้นะคะ ถูกซ่อนอยู่ใต้เก้าอี้ตัวใดตัวหนึ่งของกลุ่มของนักเรียนค่ะ Task ของนักเรียนในวันนี้นะคะก็คือพวกเขาเนี่ยจะต้อง create role play เพื่อนำเสนอการทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ มีข้อแม้ก็คือจะต้องใช้ conditional sentence type zero ในการนำเสนอค่ะ นักเรียนนะคะได้ใช้ทั้งภาษา คิดวิเคราะห์ ความคิดสร้างสรรค์ และฝึกการสื่อสารอย่างมั่นใจค่ะ ในการทำกิจกรรมก็จะต้องบริหารจัดการแบ่งหน้าที่การทำงานค่ะ โดยที่สมาชิกหนึ่งคนนะคะ มีหน้าที่ไปเลือกอุปกรณ์ที่ครูเนี่ยจัดเตรียมไว้ให้ เพื่อใช้ประกอบการทดลองและการแสดง ในขณะที่สมาชิกคนที่สองจะต้องเตรียมฉากประกอบการทดลอง ใส่ชื่อเรื่อง ใส่ชื่อหัวข้อการทดลองไว้บนฉากนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยมีหน้าที่นะคะ ส่งให้ครูนะคะ ทางช่องทางต่างๆ เช่น ไลน์ หรือ Messenger ค่ะ เพื่อที่ครูเนี่ยจะได้นำฉากเหล่านี้นะคะ ขึ้นจอในขณะที่นักเรียนทำการนำเสนอ นอกจากนี้นะคะก็ยังต้องนำฉากนี้เนี่ยเข้าไปโพสต์ใน Padlet เพื่อเตรียมให้เพื่อนโหวตในกิจกรรมขั้นต่อไปค่ะ สำหรับสมาชิกคนอื่นๆนะคะ มีหน้าที่สืบค้นเกี่ยวกับ theory ของการทดลองนั้นๆ และเตรียมร่างบทสนทนาสำหรับการแสดง ในขั้นตอนนี้นะคะ ครูมีหน้าที่ให้คำปรึกษากำกับติดตามการทำงานของนักเรียน เพื่อให้บทสนทนาและการแสดงดำเนินไปได้ด้วยความเรียบร้อยและถูกต้องค่ะ ในขณะที่เพื่อนนำเสนอการแสดง นักเรียนคนอื่นๆ จะต้องเตรียมคำติชม และข้อเสนอแนะ พร้อมทางเลือกกลุ่มที่ตนชื่นชอบไว้นะคะ ซึ่งในขณะที่นักเรียนนำเสนอหากครูพบข้อผิดพลาดนะคะ ครูก็จะแก้ไขให้นักเรียนทันทีค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นกิจกรรมว้าว ซึ่งครูนะคะก็จะเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับกลุ่มที่ตนชื่นชอบ และกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนในวันนี้ เพื่อนำข้อเสนอแนะนี้นะคะ ไปปรับปรุงและพัฒนาสำหรับการเรียนการสอนในครั้งต่อไปค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นกิจกรรม Popular Vote นักเรียนนะคะจะต้องโหวตการแสดงบทบาทสมมุติ กลุ่มที่ตนชื่นชอบที่สุดผ่าน Padlet ซึ่งกลุ่มใดที่ได้คะแนนสูงสุดก็จะได้รับรางวัลจากครูไปค่ะ สุดท้ายนะคะ ครูก็จะสรุปจุดแข็งจุดที่ควรพัฒนาใน การทำกิจกรรมของนักเรียน กิจกรรมสุดท้ายนะคะก็จะเป็นการมอบหมายการบ้านให้นักเรียนเนี่ยได้สร้าง Mind Map เพื่อสรุปบทเรียนนะคะ โดย Mind Map ของนักเรียนเนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยโครงสร้างประโยค การใช้ในสถานการณ์ต่างๆ รวมถึงตัวอย่างประกอบของแต่ละสถานการณ์ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือรูปภาพประกอบประโยคของนักเรียนค่ะ ซึ่งนักเรียนนะคะสามารถสร้าง Mind Map นะคะผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ได้เลยค่ะ ทั้งนี้นะคะเพื่อเป็นการทบทวนและสรุปสิ่งที่เรียนรู้ด้วยตนเองในคาบนี้ค่ะสำหรับผลลัพธ์ที่ได้จากการจัดการเรียนการสอน ทุกท่านนะคะสามารถรับชมได้จากไฟล์ผลลัพธ์ดังแนบ แต่นอกเหนือจากผลลัพธ์ที่เป็นเอกสารนั้นนะคะ นั่นก็คือการที่ดิฉันได้เห็นนักเรียนได้ตั้งคำถาม ค้นพบโครงสร้างประโยค และสามารถอธิบายได้ด้วยภาษาของตนเอง สามารถ create บทบาทสมมุติด้วยโครงสร้างภาษาที่ค้นพบเอง นักเรียนทำกิจกรรมทุกขั้นตอนด้วยบรรยากาศที่เป็นกันเอง เติมเต็มห้องเรียนด้วยเสียงหัวเราะและความสนุกสนานค่ะ ซึ่งดิฉันนะคะก็รู้เลยว่าการสอนที่ดีไม่ใช่การบอก แต่คือการพาให้เขาค้นพบ และนั่นคือพลังของการเรียนรู้แบบ ห้า อี ค่ะ ที่ทำให้ภาษาอังกฤษมีชีวิตอยู่ในห้องเรียนอย่างเป็นรูปธรรม Discover, Think, Create and Speak. Learn by doing, learn by feeling. สวัสดีค่ะ